สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นุ่น สุทธิภาเล่าความจริงนิกกี้ ณฉัตรชวนไปห้อง เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นที่ให้พูดถึงอย่างมากในขณะนี้สำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์สาว นุ่น สุทธิภาคงแนวดี ที่ถูกโยงเรื่องความสัมพันธ์กับพิธีกรหนุ่มนิกกี้ ณฉัตร จันทพันธ์ จนเป็นสาเหตุทำให้เลิกกับแฟนสาวล่าสุดมาร่วมรายการโดนเทเซมาที่แพทดำเนินรายการพิธีกรสาวแพทณปภา โดยแพทถามเลย มีดาราหนุ่มๆ ดี เอ็ม มาจีบไหม นุ่นยอมรับว่ามี แต่จะตอบแค่บางคน ถ้าคนที่เราเห็นสาธารณะว่ามีแฟนแล้ว จะไม่ตอบเลย ลบทิ้งเลย ระดับซุปตาก็มี น่ารักวัยใสก็มี แพทถามต่อว่านิกกี้เขาเคยจีบไหม นุ่นตอบ มันไม่เรียกว่าจีบอะมันเรียกว่าจะกินเลยดีกว่า คือมันไม่มีแพทเทิร์นในการจีบไง แต่นานแล้ว ก่อนจะเจอพี่ก้อย พอมันเมาได้ที่แล้ว มันก็จะบอกว่านุ่นปะ กลับห้องกับพี่ เราก็งง อะไรพี่ พี่เป็นอะไรอะ แต่พอมันพูดกับเรามันไม่ติดอ่างอะ ถือว่าชัวร์ ถ้าไม่ติดอ่างคือเอาจริง ถ้าติดอ่างคือยังลังเล สุดท้ายเราก็ขึ้นแท็กซี่หนีกลับเลย แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันสนิทกัน ขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ